สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเล่าข่าวดาราวันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณวัฒน์ขยี้จุดพลาดของกัน ทนายก็ช่วยอะไรไม่ทันแล้ว หลังจากนี้จะโดนอะไรบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน กันตถาวรพิธีกรนักแสดงชื่อดัง ได้จัดแถลงข่าวร่วมกับทนายส่วนตัวนายวีรวัฒน์สุขเกษาเพื่อชี้แจงประเด็นร้อนเกี่ยวกับบทบาทของเขาในเครือ The Icon Group โดยการยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นผู้บริหารหรือผู้ถือหุ้นในบริษัท แต่เป็นเพียงพรีเซนเตอร์ของสินค้าเท่านั้น ในระหว่างการแถลงข่าว กันกล่าวถึงที่มาของรายได้ว่าเขาได้รับเงินจากการขายสินค้าของบริษัท ซึ่งการสรุปยอดรายได้จะเป็นหน้าที่ของบริษัท โดยมีการทำเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายในการรับเงินทนายของเขาได้เสริมว่าบริษัทจะจ่ายค่าตอบแทนให้กันเป็นรายเดือน แต่เขาไม่ได้มีบทบาทในการขายสินค้าแต่อย่างใด รายได้ของเขาจะขึ้นอยู่กับข้อตกลงในสัญญาไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าในทีม เมื่อถูกถามย้ำเกี่ยวกับความสม่ำเสมอของรายได้ในแต่ละเดือน กันได้ชี้แจงว่ารายได้แต่ละเดือนทางบริษัทจะส่งสรุปมาให้ผม และมีรูปแบบการรับเงินที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความโปร่งใสในการทำงานร่วมกับบริษัท